พาไปดู โอ้ได้จักอุ้มแล้ววะ โอ้ ได้จักอุ้มแล้วได้จักอุ้มแล้วโอ้รถคันนี้ รถคันนี้เป็นแต่แก้ดีเนาะ นี่ล่ะเป็นแต่แก้เขาดีรถคันนี้
มันก็อันนั่นต้องต้องพาตาข้างนี้สเต็ง
อืม
ว่าเฮียง่ายดอกยังเห็นหญ้าอ้อยไปว่า เห็นว่าหญ้าอ้อยไป
อืม
กัน
ไป
เดี๋ยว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 
มันซ่อนอยู่ทางใต้ เดิน
เจจานว่าอยู่เขาแจ้ว่ายัง มันเสียใจลูกไส้มันเสียแต่ดอก
โอ้รถคันนี้ล่ะแก้ดีมันมัน
เสียงรถเขาตาเนาะไปกะย่าน
ของ
เราแก้แม่หยังหัวมาแก้เอาใส่
ของของของเล่าอันสีไปล่ะ
ว่าแล้ว
เกี่ยว
คือหลายแบบนี้
ตายบอกซ้ำนี่
ดอกหญ้ามันก็นั่นไปพร้อม
เราไปเบิ่งของผู้อื่นแน่ ของข่อยนี่มันปลอดคักแล้ว
อืม เด็ก
เจ้าแล้ว ล้านใหม่ไม่ใช่หยังครับ
อืม ใส่ทางนี้ก็ได้คือกัน
ถ้าส่วนก็สิมาอีกเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวทั้งนั้นเลย
เอ้ยจักเสียวแล้ว สองอุ้มบ่ สองอุ้มแล้ว
สอง
สองอุ้มอุ้มหนึงได้เท่าใดจักสอบเพิ่นว่า เศร้า เศร้าสอบ เพิ่นเอิ้นอุ้มเนาะ อุ้มละเศร้า